บายดี มาจากบ้านใดเนาะ
น้ำทรง
น้ำซองตีโอ้เขาก็มาจากน้ำซองคือกัน
อ่า
อ่านอนอยู่บ้านนอนอยู่บ้านนายขอน นายขามนายขาม อ่านอนอยู่บ้านนายขาม โอ้น้ำซองเขามาไล่เอาเนาะ
โอ้มาไล่
อยู่พุ่นในเต็ม
มาถ้าเอาขั้นเมื่อบ้านน้ำทรง
โอ้ได้อยู่บ่แล้วรางวัลนี้เขาได้สิบล้านบ่ รางวัลสิบล้านมาซะรางวัลที่หนึ่งอ่ะได้เป็นตาได้บ่
เป็นตายอยู่กันที่หายเก่งนิดนึงนะ
แต่แต่ว่ารอบแรกไอ้ตกไปแล้วเว้ยรอบแรกอ่ะ ก็
ไปบนทึก
เออ
ทางเนาะ
เอาโบโยสั้นในท้ายเอาโบโย
มันไปไวพูดเนาะ
เออไปไวเพราะเราคาดท้ายโบโยอ่ะ
แม่นแม่นนะ
อืม ครับไปแล้วเด้อ มาจากทางใดครับนี่นะ มามาเชียร์ทีมใดนะ
มาชมเบิ่งบ้านน้ำสง
ทุก เออโอ้
ทีมบ้านน้ำสง
บ้านน้ำซองโอ้ยไปมันคือว่าดังเด้อเฮ้อบ้านน้ำซองนี่เฮ้อ ดังจัง ผมถามมาสุดทางแล้วว่ามีแต่น้ำซองน้ำซองกับห้วยไหลเนื้อ เออห้วยไหลน้อยเนาะ ห้วยห้วยไหลน้อย เออ
แม่นเมื่อเด่นน้ำสงเลย
โอ้ เอาดีใจน้ำดีใจน้ำ เมื่อเมื่อแรงนี้เขาก็ไปสลองใส่สนาโย โยโยบานห้วยไหลเนื้อ อ่าไปสัน เอ้เพิ่นเชิญไปกินข้าวแหล่งสามัคคีกันพ้น เออแล้วก็แต่ว่าเขาก็เสียน้ำทรงอยู่กับเก่าเขาเด้อ อ่า น้องเรียนอยู่สันใดปห้าโอ้ยเรียนเก่งๆเด้อ ครับแม่ค้าขายลูกชิ้นฮอทดอก อ่าไข่ไข่ยังเนี่ย ไข่ ไข่ลูก ไข่ลูกไข่เป็ดนะ แล้วก็ ดักแด้ ถั่วดินโอ้ยข้าวโพดหลายอย่างอยู่อ่าไก่อบก็มี ไก่อบก็มีอืม แม่ค้าขายดีบ่ ขายดีเนาะ อืมลูกค้าหลายเนาะมืออื่นนี่คนนี้หลายอยู่ก่อน มืออื่น แม่ค้าซื้อยัง ซื้อยังเกาะ โอ้อยู่บ้านใด
แซงหลายจ้ะ
โอ้อยู่ไกลแท้ อืม โอ้ย เฮาเฮาไปใช้อยู่เมืองไทย เฮาไปใช้อยู่เมืองไทย เพราะว่าเฮาซื้ออยู่พุ่นแล้ว คันซื้อพี่แล้วก็มันไปพุ่นมันก็เสียเปล่าซื่อๆนะเพราะว่าบ่ได้อยู่โดน มาถ่ายวิดีโอถ่ายอยู่ลง YouTube แล้วก็กลับ มีแต่ผู้งามๆเนาะผู้แทนโทรคมนาคม เป็นผู้แทนจำหน่าย
ไปรษณีย์ก็อยู่นำกันเด้อ
ไปรษณีย์ก็ยุ่มกันติ โอ้
ค้าเครื่องไปต่างประเทศ
โอ้ได้ไปไปทั่วคือกันก็เอาไปต่างประเทศคือกัน YouTube เนี่ยอ่าขอบใจเลยได้เลย ซีปุ๊บจับปั๊บอ้าวไม่อย่างไรเนี่ย
ซื้อบัตรเครื่องแม่
นี่บ่ โอ้ย
ซื้อสินค้าเราคนละผมแล้วก็
เออ
สลักสิ่งสูง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ไปทางอื่นได้บ่นะก็จะอ่าเออเอาผู้ใดผู้งามบ่งามทั้งคู่ฮะเออเดี๋ยวเฮาสิถามดอกฮะเอาผู้ผู้ใดผู้ใดสาวงามก็กัน
ถามเมื่อกี้ก็ถามกันตอบแบบนี้
เออเอาจับไว้เอาไว้ตรงนี้เนาะตรงนี้นะเออถามไอเป็นเจ้าเจ้าหน้าที่ค่ายสินค้านี้มีลูกค้าหลายบ่เนาะ
ก็มีลาย
อืมมีหลายอยู่เนาะเออแล้ววันนี้ค่าค่าลงเน็ตค่าสมัครเน็ตนี้คนละสมัครทีแรกเท่าใด
มีแต่เบอร์เบอร์หนึ่งหกสิบพันกีบลงทะเบียนได้ใส่ปีอยู่มันห้ากีบใส่ได้หนึ่งเดือน
อ๋อใช้ได้หนึ่งเดือน
โอ้กะส่วนไล่แมน
หกหกสิบพันกีบดิ
เจ้าแมนแล้ว
อ๋อ
ส่วนไล่กะค่ามักสมัครเป็นเดือนเนาะ
เออสมัครเป็นเดือนเนาะอ๋อแล้วทีนี้น้องได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ต่อต่อคนหนึงอะเรียกว่าเป็นเงินเดือน
ตัวนี้ก่อนเด้อ
เป็นองค์กรบ่อ๋อนึกว่ามันนึกว่ามันเพิ่นให้ตังเงินเดือนให้เนาะอ๋อแค่นี้เนาะเออเดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์ให้อ่าประชาสัมพันธ์ให้ เพราะว่าลงใน YouTube แล้วก็ลูกลูกทีมที่อยู่ในเขตไสยะเขตนี้นี่เข้าเบิงของเราหมดเขาเป็นช่องซื้อกองสินเกตวันดีอืมอ่าขอบใจหลายๆเด้อแม่ค้าค่ายฮอทดอกค่ายลูกชิ้นค่ายปลาค่ายค่ายหมึกค่ายปีกไก่โอ้ค่ายหลายอย่างเนาะลูกลูกค้าหลายบ่หลายอยู่เนาะเออหลายอยู่
โอ้อันนี้
น้อง
เนาะปัดใส่พัดลมเนาะโอ้เอ
กินเลยกินเลยกินเลยเป็นยังแม่
แม่แม่ค้าคือใจดีแท้
โดยโดย
โอ้
คนล่าไล่
อ่าล่าล่าเนี่ยอ๋อเอา action นะ action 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 เออเรียนอยู่ชั้นใดเนาะเรียนอยู่ชั้นใดมหนึ่งอืมรูปหล่อรูปหล่อจังมีมีสาวแล้วยังอ้าวเอาแม่หมอหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้สาวสาวๆเออเออ อันนี้ก็ข้าวหลามครับลูกชิ้นฮอทดอกโอ้น้ำเย็น เครื่องดื่มเย็นๆไล่ พี่น้องเพิ่นมา ประดับสร้อยขอโอ้ยงามอาราม เลือลายให้ เพิ่นบ่ยานผู้ร้ายไอ้โจรจังน้อย ใส่บางคนใส่สร้อยมาเต็มคอเลย อันนี้ซีนแห้งครับซีนแห้ง อันนี้ไม่ยังเนาะจุ่มเส้นหรือเฟอร์ เฟอร์บ่เนี่ยเฟอร์บ่น้อยเฟอร์ โอ้บ่เป็นเฟอร์เนาะ อืม ขายยังเนาะ กล้วยบ่เนี่ย
มีกล้วยมีมะเขือมีมัน
เออเออกล้วยมะอื้อมัน เออ แม่ค้าส้มตำแซ่บเนาะ
แซ่บ
แซ่บ
ข้าวนะ
อืม ขายดีป่ะ
ใช่ดิ
ขายดีเนาะ เออถ้าหากว่าลูกค้า ผ่านมาแถวนี้ก็มาเด้อมาแวะส้มตำอยู่หานหานแม่ไหมยัง
ทานแม่นางนูด
หานแม่นางนุชนะครับมามาอุดหนุนเพิ่นให้ได้หลายๆมืออื่นกับมามืออื่นทีมซ้าย นะทีมซ้าย นะ ทีมซ้ายมืออื่นทีมจุดเหนือ อ่าลูกค้าเพิ่นก็ได้มาอุดหนุน อ่ะน้อง น้องอยู่บ้านใด เนาะ อยู่บ้านใดก็
บ้านนาสว่าง
นาสว่าง ที่เชียร์ทีมใดล่ะ เชียร์ทีมใด
บ่ได้มาเสีย
บ่ได้มาเสีย
ป้าได้หน่อย
โอ้ เออไอ ตื่นเต้นป่ะ ฮะ อ่าเห็นตาไทยลงใน YouTube แล้วตื่นเต้นป่ะ อ่า อ่าขอโทษเด้อ เพิ่น พวกสาวเข้าเพิ่นพาลูกเล็ก ลูกเด็กเล็กแดงมาซื้อเครื่อง อ่าแม่ค้าค่ายผลไม้หลากไม้แม่ค้าก็สวยสวย อ่า แม่ค้าก็สวย เดี๋ยวขออนุญาตเด้อลงใน YouTube แม่ค้า สวยครับเพราะว่าต้องเอาคนสวยมาขาย ก็มีลูกค้าไล่ มีลูกค้าไล่ เออเดี๋ยวขออนุญาตครับไอ้อันนี้มากยังเนี่ยมากยัง
อันนี้มักอันละเส้งละเส้งใหญ่
อ๋อมักละเส้นใหญ่อืมขายเป็นกิโลวะ
โดยกิโลละแสน
กิโลละแสนโอ้ส้มหรือหวาน
บ้าน
หวาน
แซ่กินแซ่
หวาน หวานหวานคือแม่ค้าบ่
โดย
อ๋อแม่ค้าซื้อยัง
ซื้ออานันต์
ย่านาง
อานันต์
แม่
แม่ค้าซื้ออานันต์
อานันต์อ๋ออาแม่ค้าชื่ออนันต์นะเพิ่นสวยครับแม่ค้าขายสวย ลูกค้าเพิ่นมาอุดหนุนหลายหลายครับ มีทุกอย่าง มีลำไยมีลังซาดมีเงาะ มีลองกอง มีเงาะ มีองุ่นมีส้ม มีแอปเปิ้ลมีส้ม มีหลายหลายอย่างอาผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะนะมาแวะ โดยเฉพาะแม่ค้าอนันต์ชื่อเสื้ออนันต์เนาะ
โดย
อ่าแม่ค้าอนันต์คนสวยฮะมามาจากบ้านใด
บ้านนาสว่าง
นาสว่างนะบ้านนาสว่างกันผู้ใดอ่าบ่อ่าอยากใดอยากใดข้าวต้มขนมของหวานก็ไปติดต่อที่บ้านนาสว่างได้บ้านนาสว่างนี่เป็นตลาดหรือเป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านเนาะ
โดย
อ๋อแล้วน้องค่ายผลไม้โดยเฉพาะเนาะอันนั้นน้องสาวบ่นะ
โดย
เออน้องสาวก็น้องสาวก็มาครับ น้องสาวก็สวยอ่าน้องสาวก็สวย เดี๋ยวยังยังไปบ่ได้ยังไปบ่ได้ก็ต้องสัมภาษณ์แม่ค้าเต็มก่อนอ่าน้องน้องเรียนเรียนจบแล้วยัง
ยังอยู่มหก
อยู่มหกโอ้มแล้วเอ่อแล้วน้องน้องได้อยู่มใดมห้ามหกมห้า
โดย โดย
ต้องซิกแนนบอกกันก่อนบ่เอออย่าลืมบ่บอกบอกต้องบอกกันว่าเรียนอยู่มห้าต้องบ่เอออยู่โรงอยู่โรงเรียนใด
โรงเรียนมอซ่อภาคหลาย
อ๋อปาสายเนาะ
โดย
อืมฮะอ่ะลงในลงใน YouTube
สองยัง
ช่องอ่ะ